อ้าวเพื่อนๆทีนี้เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะรวมลาวกาชาดให้ด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะ ว่าจะเข้าไหม วันนี้เข้าแค่แค่ตัวเดียวแค่ทำแป๊บเดียวแค่ใช้เวลานิดเดียวอะค่ะ ลองดูเข้าอยู่ตัวหนึ่งให้ไปสี่ตัวเข้าตัวหนึ่งแล้วทีนี้ทำเป็นจริงเป็นจังค่ะ ว่าจะเข้าไหม อันนี้ลาวสตาร์นะคะเนี่ยทำให้แล้วค่ะเนี่ย เด่นสองโอ้ยไม่ชัดอีกละทำไมดี อ๋อนี่ชัดละ เด่นสองนะคะ อุ้ย นี่คู่วินค่ะ จับคู่ให้แล้วนะคะ แปลกเนาะทำอะไรก็มีแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตายแล้วไม่มีตัวอื่นบ้างไงนี่ เนี่ยนะคะนี่สามตัวเปลี่ยนแนวทางแล้วนะคะสามตัวจะได้ไม่ต้องเยอะ เข้าก็เข้าหลุดคือหลุดค่ะ ถ้าหลายตัวก็ไม่มีใครอยากเล่นหรอกค่ะเนาะเอาแค่นี้จะโต๊ดจะว่าหกประตูก็ว่ากันไป หรือว่าจะใครจะเล่นตามนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยจับเล่นไปเลยสามตัวโต๊ดนี่ค่ะสามตัวนี่ค่ะ จับคู่สลับกันไปมาเลย นี่ค่ะทำแบบใหม่ เผื่อเข้าหามค่ะ งวดนี้หามเยอะเยอะมากเนี่ยเยอะมากเลขหามนะคะ เนี่ยมาดูต่อค่ะลาวกาชาดต่อนะคะนะคะ แผ่นเดียวกัน จะได้ไม่เปลืองเวลาตาก็เงิมเงิมแล้วคนทำตื่นแต่เช้า ไม่รู้ตื่นมาทำไมขนาดหยุด อืม นี่ค่ะลาวกาชาดเด่นเก้าศูนย์นะคะ คู่วินนี่ค่ะ เหมือนกันนะคะ นี่นี่ศูนย์อีกแล้ว <laughs> โอ้ยแต่ส่วนมากเลขเลขศูนย์มันตายนะคะ เลขศูนย์มันตายไม่ว่าหุ้นไหน เลขไหนสามารถออกมาได้ตลอดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นเลขตาย เลขศูนย์คือเลขตายค่ะ มาได้ทุกจุดทุกนั่น น้อยมากที่จะไม่มีค่ะ คือเลขศูนย์นี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดหวยมันหยุดปุ๊บ อ้าว มาหยุดที่ศูนย์ซะงั้น นี่นะคะ เนี่ยตามไปดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้รวยรวยปังปังกันเรา นี่ค่ะ ดูชัดๆนะคะ เผื่อว่าจะเร็วไปหรือเปล่าให้ดูชัดๆค่ะ ดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้สองหวยเลยนะคะ ลาวสตาร์กับลาวกาชาดนะคะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้รวยรวยปังปังค่ะ โอเคนะคะ